ทุกความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษนะคะศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะในช่วงนี้ดิฉันอรลดา เผ่าวิบูลย์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะถ้าเกิดเราไปดูทางด้านเศรษฐกิจกันนะคะคุณผู้ชมรวมถึงการลงทุนจะเห็นได้ว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานั้นตลาดเกือบทุกตลาดนะคะก็มีความเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆซึ่งเหมือนกับว่าจะรอดูค่ะว่าตำแหน่งผู้นำสหรัฐในครั้งนี้ใครจะมาเป็นผู้กุมบังเหียนนะคะเพราะแน่นอนค่ะนโยบายต่างๆนั้นย่อมจะมีผลซึ่งตลาดเงินและตลาดทุนน่าจะเป็นตลาดที่สามารถสะท้อนได้ดีในช่วงแรกๆนะคะวันนี้ค่ะในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับทางด้านของคุณธิติตันติกุลานันท์ซึ่งเป็นผู้บริหารสายงานธุรกิจตลาดทุนจากธนาคารกสิกรไทยจะมาดูกันนะคะว่าความเคลื่อนไหวในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นมาแล้วก็การขึ้นมาในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เราทราบข่าวกันแล้วนะคะว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีความเปลี่ยนแปลงความผันผวนจะมีเข้ามาในตลาดมากขึ้นหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะคุณธิติคะ
สวัสดีครับ
ต้องยอมรับนะคะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้นี่เราเราลุ้นกันตัวโตโก่งจริงนะคะเพราะว่าสูสีกันมากเลยคะแนนณจนถึงวินาทีปัจจุบันนี้เราก็ยังเดากันไม่ออกว่าโฉมหน้าของประธานาธิบดีท่านใหม่เนี่ยจะเป็นใครนะคะ
ใช่ครับ คือตลาดตลาดเงินเนี่ยก็เรียกว่านิ่งมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วเพราะว่าก็จะไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นเป็น
ค่ะ
president คนต่อไป เพราะว่าการที่จะได้เลือก president คนใหม่เนี่ยจะมีผลกระทบต่อว่าแล้วตกลงใครเนี่ยจะมาเป็น Fed chairman คนต่อไปเหมือนกัน
อ๋อค่ะคือตรงนี้เองเนี่ยคือต้องต้องย้อนไปถึงนโยบายนะคะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าทางด้านมิตรรอมนีย์จะมีการพูดคุยถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาจะได้มานั่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแสดงว่าเบนเบเนเก้เนี่ยเขาจะไม่ให้อยู่ละเขาจะหาคนเขาใช้คำว่า
นะ
replacement คือเข้ามาแทนอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงว่าถ้าใครได้ตำแหน่งของนอกจากประธานาธิบดีแล้วเนี่ยตำแหน่งของ Fed Chairman หรือประธานธนาคารกลางสหรัฐอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือรอมนี่เนี่ยพูดออกมาว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาเป็น president เนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าคือเขาอาจจะมีเรื่อง fiscal responsibility มากขึ้น
ค่ะ
คือลดเรื่องภาระของรัฐบาลมากขึ้น แล้วเขาก็อาจจะไม่พอใจของการที่ว่ามีการเห็นทำ คิว อี
ค่ะ
สามถึงสามหน แล้วผลที่ได้ตอบรับเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน เพราะว่า unemployment ก็ยังสูงอยู่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้สูงว่าถ้าเกิดสมมติรอมนี่มาเป็น president เนี่ย เบอร์นันเก้เนี่ยคงจะไม่ได้เป็น Fed Chairman หลัง สองพันสิบสี่ หรือบางคนก็อาจจะว่าอาจจะไม่ได้เป็น
ค่ะ
Fed Chairman เร็วกว่านั้นก็ได้
อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความเสี่ยงเพราะว่าต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งตลาดหุ้นตลาดทุนอะไรต่างๆที่มีการขึ้นมาเพราะว่าได้รับแรงกระตุ้นจากมาตรการ
นะฮะ
คิว อี นะคะแต่ว่าของถ้าเกิดว่าสมมติรอมนี่ได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี คิว อี จะยังอยู่หรือไม่อันนี้ก็คือ สิ่งที่จะเป็นความผันผวนนะซึ่งซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้วคุณธิติคะที่มีการพูดคุยกัน นอกจากมีการเปรียบเทียบความแตกต่างของนโยบายทั้งบารักโอบามาแล้วก็มิตต์รอมนีย์แล้วนะคะ เรื่องของถ้าเกิดไปโยงถึงเศรษฐกิจเนี่ย fiscal cliff อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็คุยกันมานานเหมือนกัน ตกลงแล้วเรื่อง fiscal cliff เองนะคะใครจะมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยตลาดเงินตลาดทุนเขามองยังไงบ้างคะ
คือคือ fiscal cliff เนี่ยคือเป็นการลดภาษีและเพิ่มค่าการใช้จ่ายของรัฐบาลเพื่อที่จะให้กระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ซึ่งจะหมดอายุ สิ้นปี สองพันสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ว่าใครที่จะมาเป็น president คนต่อไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่า มันจะต้องผ่านคลิฟไประยะหนึ่งเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยก็ไม่คงจะไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
หาข้อสรุป หรือ ต่ออายุ การลดภาษีตรงนี้ได้ในในทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงอาจจะมีการผ่านคลิปไปสักเดือนสองเดือน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านตลาดการเงินเนี่ยเขากลัวเพราะว่ามีมีคนมาวิเคราะห์ World Bank มาวิเคราะห์มาวิเคราะห์บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีการต่อภาษีการลดการต่อลดภาษีทางด้านนี้เนี่ย จี ดี พี เนี่ยอาจจะลดลง สี่เปอร์เซ็นต์
อืมสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
นะฮะสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้คือเศรษฐกิจของ ยู เอส เนี่ยก็ยังก็ยังไม่ได้เรียกว่าแบบฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
คือเราเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นแต่ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นเพราะว่า มีสภาพคล่องในในระบบเยอะแล้วเงินเนี่ยไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ
ก็ก็เข้าไปที่ตลาดหุ้นนะฮะใน ยู เอส แล้วก็เข้ามาในตลาดเอเชียด้วยเข้ามาตลาดเอเชียนี่เข้ามาตลาดหุ้นเอเชียเข้ามาตลาดพันธบัตรรัฐบาลในในเอเชียนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ fiscal policy การ fiscal stimulus หรือการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการคลังเนี่ยถ้าเกิดหายไปทันทีเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับ เศรษฐกิจ ยู เอส อย่างชัดเจนนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความเสี่ยงอันแรกที่เห็นจากการเลือกตั้งอันนี้คือไม่ว่าใครจะมาก็ตาม
ค่ะ
ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าตกลงเนี่ยจะ จะจะหา ผล สรุปจากตรงนี้ยังไง
ค่ะแต่ที่ไม่เข้าใจนะคะอย่างหนึ่งก็คือว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะดิฉันก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักวิเคราะห์หลายค่ายเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเสียงนักวิเคราะห์เองก็จะแตกกันไปบ้างเหมือนกันบ้างก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามิตต์รอมนีย์ได้เป็นประธานาธิบดีอันนี้หุ้นจะขึ้น
ครับ
บ้างก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโอบามาเนี่ยกลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งอันนี้หุ้นจะขึ้นทำไมทำไมณขณะนี้ณขณะปัจจุบันเนี่ยตลาดเงินตลาดทุนเสียงถึงมีมุมมองที่มันแตกต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ
คือของโอบามาเนี่ยเขาบอกว่าตลาดเนี่ยตลาดหุ้นจะขึ้นเพราะว่าคือเรารู้ว่าเบอร์แนงเก้เนี่ย plan ของเขาคืออะไรเพราะเบอร์แนงเก้นี่คือเขา มีการบอกล่วงหน้าสองปีเลยว่าดอกเบี้ยเนี่ยของอเมริกาเนี่ยจะต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า จนถึงปี สองพันสิบสี่อาจจะถึง
ค่ะ
สองพันสิบห้า ด้วย คิว อี ก็จะทำต่อจนกว่าจะเห็น การฟื้นตัว
ค่ะ
ของการจ้างงานนะฮะเพราะฉะนั้นคือคนคนคนเขาก็มองว่าถ้าเกิดโอบามาชนะเนี่ยคือยังไง game plan อันนี้ในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังมีอยู่เงินก็ยังไม่มีที่ไป เงินก็ยังไปตลาดหุ้นอยู่นะฮะสำหรับบางคนเนี่ยเขามองว่ารอมนี่เนี่ยมาเนี่ย ตลาดหุ้นจะขึ้นเขาอาจจะใช้โดย logic ที่ว่ารอมนี่บอกว่า เขาอยากที่จะ keep tax rate เนี่ยให้เหมือนเดิม
ค่ะ
คือโอบามาบอกว่าจะเก็บภาษี capital gain จากคนรวยมากขึ้น
ค่ะ
แต่รอมนี่บอกว่าจะเก็บไว้เท่าเดิม
อืม
แล้วก็บวกกับที่ว่ารอมนี่บอกว่าถ้าเกิดเขามาเนี่ย เขาจะมาแก้ปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะ ซึ่งการแก้ปัญหาหนี้สาธารณะเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาแบบระยะยาว
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้มีคนเนี่ยมีความมั่นใจใน ยู เอส ดอลลาร์มากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นมุมมองแต่ละคนว่าโอเคบางคนอาจจะมองระยะสั้นบางคนอาจจะมองระยะยาว ก็เลยมีสองมุมมอง
ค่ะแต่นี้ทั้งสองมุมมองทางคุณธิติให้น้ำหนักไปทางฝ่ายไหนมากกว่ากันคะ
คือผมคิดว่าใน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 ระยะสั้นเนี่ยคือเอ่อ ถ้าเกิดเรามองเฉพาะในเชิง การการการได้จากตลาดหุ้นนะฮะจากการตลาดหุ้น หรือการที่ เศรษฐกิจที่ยังเป็นไปอย่าง as is เนี่ยคือโอบามาเนี่ยก็จะดี
อือฮึ
เพราะว่าจะพิมพ์เงินจะ ทำให้มีสภาพคล่องในระบบ
ค่ะ
แต่ว่าใน long run เนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาแน่ เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ย มีคนเขาบอกว่าตลาด ตลาดฟองสบู่เนี่ยคือจริงๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ property นะฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดิน ไม่ใช่คอนโด ไม่ใช่หุ้น แต่เป็นตลาดบอล
ตลาดบอนด์พันธบัตรเนี่ยนะคะ
ตลาดบอล โดยเฉพาะของ ยู เอส คือ สิบ ปี หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือต่ำเกินไปนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
rate เนี่ยยังอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่า หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบอลเนี่ยที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ทางด้านทางด้านเฟดเนี่ยเป็นคนซื้อเข้าไปเอง สอง คนก็ยังมีความมั่นใจใน ยู เอส ดอลลาร์อยู่ แล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินไปวางไว้ที่ไหน เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยคือตลาด ยู เอส เนี่ยเป็นตลาดที่มีสภาพคล่องเยอะที่สุด
ค่ะ
คือคนเนี่ยจะเอาเงินเข้าเอาเงินออกเนี่ยคือคือทำได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็ยังเข้าไปอยู่ตรงนี้อยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยคือดอกเบี้ยไม่ควรจะอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด เลย เพราะว่าจริงๆแล้วดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยแล้ว ก็มีคนออกมาพูดว่าจริงๆดอลลาร์นี่คือเหมือนเป็นเป็นสกุลที่ถังแตกนะฮะ
ค่ะดอลลาร์ที่หลายคนมองว่าเป็นเหมือน safe haven แต่ว่าจริงๆแล้วหลายคนก็มองว่าเป็นสกุลที่ถังแตกนะคะทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูความเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมคะว่าการตอบรับความเคลื่อนไหวของตลาดเงินตลาดทุนที่ผ่านมาจนถึงวินาทีปัจจุบันนี้คุณธิติมองยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้สหรัฐตลาดหุ้นก็ดาวโจนส์มีการปรับขึ้นมาประมาณ
ครับ ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะยุโรปก็ขึ้นมาเช้าวันนี้เอเชียก็ค่อนข้างที่จะมีการปรับขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ขึ้นมามากนักนะคะก็คงจะรอรอดูอยู่แต่ว่า ตลาดอื่นๆอย่างเช่นตลาดน้ำมันตลาดทองคำเนี่ยมันมีส่วนเข้ามามีส่วนร่วมกับการลุ้นการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
คือผมว่าพวกตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือก็มีการขึ้นลงเล็กน้อยคือ
ค่ะ
คือคงเป็นไปตามไปตามมูดของว่าเออใครจะนำทีนี้เนี่ยไอสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือตลาดทองตลาดทองเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือผันผวนมากเลย
ค่ะ
นะฮะ ผันผวนเพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีตัวเลขของทางด้าน ยู เอส ออกมาเรื่อง การจ้างงานซึ่งตัวเลขเนี่ยมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นดีกว่าการคาดเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าและบวกกับที่ว่าเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยรอมนี่เนี่ยคือมีมีโพลออกมาบอกว่าเออรอมนี่เนี่ยคือ
ค่ะ
neck to neck กับโอบามา ทำให้คนเนี่ยตีความว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย คิว อี เนี่ยอาจจะหมดเร็วกว่าที่คาดเอาไว้
อืม
ก็ทำให้เห็นทองเนี่ยมีการขายตั้งแต่หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ
ค่ะ
ไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ
คือหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญซึ่งก็เป็นแนวแนวรับที่สำคัญเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ตีตื้นขึ้นมาเมื่อคืนนี้ทองคำขึ้นมาสามสิบเหรียญต่อทรอยออนซ์เลยทีเดียวมันเกิดอะไรขึ้นนะคือขึ้นมารับข่าวหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าปัจจัยอื่น
ใช่ครับ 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 คือจริงๆผมว่าวันศุกร์เนี่ยทองเนี่ยคือคนเนี่ยพยายามที่จะ เรียกว่า ไป hit stop loss
ค่ะ
คืออยากที่จะให้คนเนี่ยซื้อทองอยู่เนี่ยคือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบ นักลงทุนระยะสั้นซึ่งซื้อทองเอาไว้ ทองเนี่ยคือตอนตอนเมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอยู่เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย พอตกมา
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยตอนต้นเนี่ยคนเขานึกว่าต่ำแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะมีคนเข้าไปซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาที่เขาบอกว่าที่เขาเรียกว่าอยากจะแกล้งคนหรืออยากจะ hit stop loss เนี่ยก็ไปขายให้มันต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อืม
ทำให้คนที่ถือทองระยะสั้นเนี่ยต้องออกมาขายทิ้ง
ค่ะ
นะฮะพอคนที่ขายคนที่ถือระยะสั้นแล้วขายทิ้งหมดเสร็จปุ๊บ คนที่อยากซื้อจริงๆก็เข้ามาซื้อใหม่กวาดขึ้นใหม่ๆเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็มานั่งดูว่าตกลงเนี่ยโอบามาหรือรอมนี่จะมาเพราะถ้าโอบามามาเนี่ยทองก็ไปอีก
ค่ะ
นะฮะเพราะบาแนงเก้เขาพูดมาชัดเจนว่าจะมี คิว อี ต่อ
ค่ะแต่ถ้ารอมนี่มาทองอาจจะลงได้ไหมคะ
ทองก็อาจจะ ทรงตัวอยู่พักหนึ่งก่อนฮะยังไม่ขึ้น
ค่ะ คือตอนนี้เราต้องมองภาพการลงทุนคือในระยะสั้น สองสาม วันนี้กับในระยะกลางถึงระยะยาวด้วยนะคะเพราะว่าคนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยสมมติในระยะสั้นจะมีการตอบรับในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบก็ตามแต่ในระยะกลางถึงยาวเราก็ต้องกลับมาโฟกัสที่นโยบายของเขาที่เขาใช้ในการหาเสียงว่าจะสามารถทำออกมาเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้ถ้าเกิดเรากลับมาที่นโยบายต่างๆเนี่ยค่ะคุณธิติคะนอกจากความกังวลในด้านของ fiscal cliff ความกังวลในด้านว่าถ้าสมมติประธานเฟดต้องมีการเปลี่ยนตัวขึ้นมามันจะถือว่าก็เป็นตัวกำหนดชะตากรรมแล้วก็ความผันผวนที่เพิ่มขึ้นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นกับตลาดเงินและตลาดทุนนะคะแต่ทีนี้ถ้าถ้าเรามาดูในภาพรวมแล้วเนี่ยปัญหาที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากๆของสหรัฐในตอนนี้ก็คือ mission ของทั้งสองท่านเนี่ยคือจะทำยังไงให้ อเมริกาเศรษฐกิจนั้นฟื้นขึ้นมาอย่างมั่นคงแล้วก็ถาวรซึ่งในตลอดเวลาสี่ปีที่ผ่านมาที่โอบามาได้เป็นประธานาธิบดีต้องยอมรับนะคะว่าเขาก็มีการ จัดการปัญหาที่ได้รับมรดกสืบทอดมาจากบุชแต่สี่ปีดูเหมือนว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยยังไม่มีใครสามารถพูดออกมาเต็มปากได้เลยบอกว่าฟื้นตัวแล้วจริงๆนะคะนโยบายของทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณคุณธิติมองยังไงบ้างว่าถ้ามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยความมั่นใจในการที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นเนี่ยของใครเนี่ยดีกว่ากันคะ
คือ ถ้าเราเริ่มที่โอบามาก่อนนะฮะ
ค่ะ
คือโอบามาเนี่ยกับเบอร์นันเก้เนี่ยก็พูดออกมาชัดว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยคือว่าเขา การฟื้นตัวอย่างชัดเจนเนี่ยคือคือว่าคนเนี่ยจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
ธุรกิจจ้างคน
ค่ะ
ราคาบ้าน ขึ้นทรงตัวหรือขึ้นอันนี้เนี่ยคือความ ฟื้นตัวอย่างชัดเจนทุกวันนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นตัวนี้อย่างอย่างชัดเจน
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นตัวเลข unemployment ของ ยู เอส เนี่ยที่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ย เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
รู้สึกขยับขึ้นมานิดหนึ่งด้วยใช่ไหมจาก
แต่ยิ่ง
เจ็ดจุดแปด
จาก เจ็ดจุดแปด มาเป็นเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่จริงๆ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ที่ ไม่ไม่ค่อยชัดเจนอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะหางานปีหนึ่งจนเขาเลิกหางาน
ค่ะ
คนนั้นเนี่ยเขาทางด้านทางด้านคนที่เก็บสถิติเนี่ยเขาจะบอกว่าคนคนนี้เขาจะไม่เก็บในสถิติละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้ที่เคยตกงานและหางานเนี่ยก็ไม่นับว่าเป็นคน unemployed เพราะฉะนั้นเนี่ยในในตัวเลขของ
ค่ะ
ยู เอส เนี่ยเขาจะมี unemployment หนึ่ง unemployment สอง unemployment สามถึง
ค่ะ
unemployment หก ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งแต่ละตัวซึ่งแต่ละ unemployment เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติเราดู unemployment หก ความหมายของ unemployment คือว่าทุกคนที่ตกงานและยังหางานอยู่ไม่ว่าจะหางานเท่าไหร่เนี่ยตัวเลข unemployment อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คือหมายความว่าเป็นตัวเลข unemployment ที่แท้จริง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความหมายก็คือว่า เศรษฐกิจของ ยู เอส เนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่เบอร์นันเก้ทำอยู่เนี่ยคือเขามีความหวังว่าการที่เขา
ค่ะ
ทำ คิว อี หนึ่งถึงสาม เนี่ยเพิ่ม สภาพคล่องเข้าไปในระบบ
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยจน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาหวังว่าจะซื้อเวลาแล้วทำให้คนเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ลงทุน จ้างงานแล้วก็หวังว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะฟื้นตัวแบบธรรมชาติอันนี้เนี่ยคือคือคือ
ค่ะ
game plan ของโอบามากับเบอร์นันเก้นะฮะ
ค่ะ
สำหรับรอมนี่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้พูดออกมาว่าชัดเจนว่าเขาเนี่ยจะ แก้ปัญหาแตกต่างจาก โอบามายังไง แต่เขาเขาเน้นว่าเขาจะแก้ปัญหาทางด้านเรื่องหนี้สาธารณะนะฮะหรือหนี้การคลังมากกว่าโอบามาซึ่งการทำอย่างนั้นเนี่ยใน long run เนี่ยใช่
ค่ะ
มันจะช่วย sentiment ของ ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าใน short run เนี่ยมันก็จะมี ความเจ็บปวดของประชาชนอย่างที่เราเห็นในในยุโรปนะฮะในในยุโรปเนี่ยจะเห็นว่ามีการประท้วงที่กรีซที่สเปนอยู่อย่างต่อเนื่องเวลา
ค่ะ ค่ะ
เวลานักการเมืองเนี่ยจะเพิ่มภาษีหรือว่าลด benefit
จะรัดเข็มขัดอะไรพวกนี้ก็จะมีการประท้วงออกมา
นะฮะ สำคัญใช่ก็มีการประท้วงอยู่ทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะทีนี้ถ้าถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยนะคะของทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยคุณคุณธิติมองว่าในระยะสั้นคือในวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปถามถึงตลาดเงินตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นยังไงบ้างเงินบาทของบ้านเราเงินดอลลาร์สหรัฐตอนนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคะ
ครับคือคือช่วงที่ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินเนี่ยยังค่อนข้างนิ่งไม่ได้ไปไหนหลังจากที่ค่าเงินในเอเชียเนี่ย
ค่ะ
แข็ง แข็งขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จาก คิว อี สาม หลังประกาศ คิว อี สาม พอตอนนี้เนี่ยก็นิ่งอยู่แล้วก็รอดูว่า ใครจะชนะ เพราะว่าคนที่จะชนะเนี่ยจะมีผลกับว่าใครที่จะเป็น Fed Chairman คนที่เป็น Fed Chairman ก็จะเป็นคนกำหนดเรื่องนโยบายอัตราดอกเบี้ยของ ยู เอส แล้วก็ คิว อี
ค่ะ
ฮะ
สั้นๆตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งในวันนี้นะคะ สมมุติว่าทางบารักโอบามาชนะนะคะตลาด เงินตลาดทุนจะตอบรับยังไง และถ้าสมมติรอมนี่ชนะนะคะ ตลาดเงินตลาดทุนจะมีการตอบรับยังไงเผื่อนักลงทุนนะคะ จะได้สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการพิจารณาในการลงทุนค่ะ
ครับ การลงทุนเป็นความเสี่ยงนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดก็เป็นแค่ไอเดียของผม <laughs> อาจจะไม่ถูกต้องเต็มเป๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติโอบามาชนะหุ้นก็คงขึ้นนะฮะทองก็คงขึ้น ค่าเงินเนี่ยโดยค่าเงินบาทเมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์เนี่ยคงจะแข็งครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติรอมนี่ชนะเนี่ยคิดว่าทั้งทองทั้งหุ้นเนี่ยคงทรงตัวค่าเงินคงยังไม่ไปไหนคือคงต้องรอดูว่า ขอ นโยบายของเขาก่อนว่าเขาเนี่ยจะดำเนินนโยบายที่แตกต่างกับโอบามายังไง
ค่ะ จะมีตัวไหนที่เราจะสามารถดูหรือว่าเป็น indicator ได้ไหมคะอย่างราคาทองคำคือตลาดไหนจะไวกว่ากันคะในช่วงนี้หรือเวลาการตอบรับเนี่ยก็จะเลือกตอบรับทุกตลาดเลย
คือคือผมว่าดีกรีคือคือไปเนี่ยคงไปไปทิศทางเดียวกันแต่ดีกรีเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะฮะ
ค่ะ
คือขึ้นก็ขึ้นด้วยกันแต่ผมคิดว่าตัวที่เร็วเนี่ยน่าจะเป็นทองนะครับเพราะทองตอนนี้เนี่ยหลายๆคนมองว่าทองเนี่ยคือไม่ใช่เป็นสินค้า commodity แล้วแต่ว่าเป็นเป็นเงินสกุลหนึ่ง
ค่ะสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกของเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงเหมือนกันนะคะคุณธิติแนะนำยังไงคะ
ครับ คือคือเราก็ยัง ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีความชัดเจนนะฮะว่า ในช่วงสั้นเนี่ย ดอลลาร์เนี่ย จะไปทางไหนเพราะมีปัจจัยหลายปัจจัยมากเลยคือว่าถ้าเกิดสมมติ โอบามาโอบามาชนะเนี่ย
ค่ะ
คือดอลลาร์ก็คงอ่อนบาทก็คงแข็งแต่สิ่งที่เรายังไม่ไม่ได้คุยกันหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า election เนี่ยมาเป็นข่าวนำหน้า
ค่ะ
ก็คือว่ายุโรปนะฮะซึ่งยุโรปตอนนี้เนี่ย คนไม่ได้คุยเพราะว่าเงียบๆไปแต่ว่ายุโรปเนี่ยคือปัญหาก็ยังไม่ถูกแก้นะครับยุโรปเนี่ยถ้าเราตีความเนี่ยมันก็เหมือนว่าเป็นบุคคลคนหนึ่ง มีหนี้เกินตัวแต่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้คือเขากู้เงินมาเพื่อที่จะจ่ายคนหนึ่งจ่าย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  เจ้าหนี้คนอื่นแต่ก็เป็นเจ้าหนี้เจ้าแต่ก็ยังเป็นหนี้อีกอีกคนใหม่นะฮะ แต่ว่ายังไม่มีการคุยกันอย่างอย่างชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเขาเขา แข่งขันได้
ค่ะ
จะลดหนี้สาธารณะของเขายังไงนะฮะเพราะฉะนั้น issue ยุโรปเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาไม่ช้าก็เร็วนะฮะคือ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติ issue ยุโรปกลับมาดอลลาร์ก็อาจจะขึ้นกลับได้อีกเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยมันมีความเสี่ยงทั้งทั้งด้านขึ้นด้านลงสำหรับ importer exporter ครับ
ค่ะในมุมมองของคุณธิติแล้ววันนี้เท่าที่ดูคะแนนนะคะถึงแม้จะสูสีเนี่ยแต่ความรู้สึกแล้วมองว่าใครน่าจะมา
คือผมคิดว่าคือคงเป็นเป็นโอบามานะฮะคงได้คงคงชนะแบบแบบใกล้ชิดมากแต่น่าจะเป็นโอบามา
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะได้ติดตามนะคะถึงมุมมองแล้วก็ผลกระทบต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าใครจะมานั่งตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งนี้แน่นอนนะคะตลาดเงินและตลาดทุนนั้นก็ต้องมีการตอบรับนี่ก็เป็นมุมมองของทางด้านคุณธิติตันติกุลานันท์ผู้บริหารสายงานธุรกิจตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยนะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณธิติมากนะคะที่มาร่วมรายการกับเราค่ะ
ยินดีครับ
ช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์สดๆนะคะจากคุณวารินกันเลยค่ะ